สวัสดีครับคลิปส่งงานนะครับ ไปกันเร็วๆนะฮะจะออกเดินทางนะครับเกี่ยวข้าวนะฮะ ระบบน้ำมีการติดตั้งปั๊ม สองจุดนะครับคือ จุดหลักหลักก็คือจุดนี้นะฮะ โดยใช้แหล่งน้ำที่ขุดเพิ่มใหม่นะครับขยาย นะครับ ทางดูดเป็น ท่อสามนิ้วนะฮะใช้ทุ่นลอย ห้าตัวนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำลดลงมากกว่านี้น่าจะต้องเพิ่ม ความยาวท่อ นะครับความยาวท่อ ถ้าเพิ่มไปแล้วก็น่าจะใช้เป็นท่อ เอช ดี พี อี นะครับแล้วก็ยึดด้วยสตับเอ็นดีกว่า นะครับ รู้สึกก็ท่อนี้มันจะ มันจะอ่อนตัวไปนะฮะ ไฟฟ้านะครับใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับหรือไฟบ้านกระแสสลับนั่นนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแต่เป็น ไฟที่แรงดันตกนะครับ เข้ามาด้วยสายเบอร์ยี่สิบห้านะฮะสายสายอ่า สายปีเนียมนะครับแล้วก็มา เข้ากับสาย เอ็น วาย วาย นะครับฝังดินเบอร์สิบทองแดงนะฮะ ก็จำสายตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวเบรกเกอร์เบรกเกอร์นี้จะคุม อ่าเป็นเป็นปลั๊กนะฮะ ปลั๊กกับ สวิตช์หลอด นะครับอันนี้เป็นสวิตช์หลอดนะครับคุม หลอดสปอตไลท์นะครับ ที่ต้องแยกเบรกเกอร์จุดนี้เพราะว่า จุดนี้เป็นจุดภายนอกนะครับไม่ได้ไม่ได้ร่วมกับระบบด้านในนะครับเป็นแค่จุดจ้ำสายเพื่อให้มีสปอตไลท์แล้วก็มีปลั๊กสนามนะครับตรงนี้เป็นปลั๊กสนาม โดยใช้อุปกรณ์เดิมที่มีอยู่นะฮะ ของเก่าติดสวนนี่แหละครับเอามาใช้นะครับ เก็บสายเรียบร้อยครับแล้วก็ฝังท่อ เอ็น วาย วาย นะครับตามกฎหมายการไฟฟ้าเลยนะครับฝังลงไปในดินในท่อ เอช ดี พี อี นะครับสำหรับร้อยสายไฟฟ้านะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วหรือว่าสามสิบสองมิลนะฮะ เป็นตู้กันน้ำนะครับ อ่าจริงๆคนใส่ใบ ใหญ่ใบเดียวแต่นี่มันมีของให้ใช้แบบนี้ก็เลยต้องใช้นะครับก็เลยจุกจิกนิดนึงนะครับใช้เวลาในการทำอยู่พอสมควรนะครับจุดนี้ อีกส่วนหนึ่งที่มีการนำกระแสไฟฟ้ามาใช้เพื่อใช้ร่วมกับกระแสไฟฟ้าหลัก ก็คือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับใช้ของ Sunpro นะครับ Sunpro ที่มาเจ้าเดียวกันกับแฮนดูโรนั่นนะฮะนะครับ ใช้แปดแผงนะครับเป็นแผงห้าร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับ Sunpro นะครับ แปดแผง ด้านบนนะครับต่ออนุกรมนะครับลงมาที่ อินเวอร์เตอร์ด้านล่างครับเพื่อผสมไฟด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นผู้ช่วยนะฮะเป็นน้องนักเรียนเพิ่งเรียนจบมัธยมนะครับเตรียมเรียนต่อ พักเบรกก็เลย มาหารายได้พิเศษ นะฮะก็ให้เก็บสีอยู่ตอนนี้นะครับทำงานละเอียดเรียบร้อยดีนะฮะ ช่วยได้หลายอย่างนะครับ ต่อที่ระบบไฟนะครับหลังจากร้อยลงดินแล้วนะครับ เราก็ นี่นะฮะ เทปูนทับนะครับนะครับ โดยหลักแล้วเวลาขุดนะครับถ้ามีใครมาขุดดินนะครับขุดอะไรเจอ ถ้าเจอปูนนะเขาจะไม่ไปต่อนะครับถ้าถ้าเจอปูน แล้วมีท่อ พี อี อยู่ด้วยเนี่ยข้อแรกเลยท่อสายไฟแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นท่อ พี อี แล้วไม่มีปูนเททับเขาอาจจะคิดว่าเป็นท่อน้ำอาจจะขุดต่อนะครับอาจจะระเบิดตุมตามก็ได้นะครับ ก็ท่อไอสาย เอ็น วาย มีราคาสูงนะครับมันเป็น ท่อที่มีฉนวนหุ้มสามชั้นนะครับ ก็มาจบที่บล็อกนี้นะครับสำหรับ เอ็น วาย นะครับ จาก เอ็น วาย เบอร์สิบก็ไปเป็น ที เอส ดับเบิลยู นะครับหรือ ที เอส ดับเบิลยู นะครับ ร้อยเข้าไปในท่อขนาดหกขุนนะครับเป็นท่อสายเมนนะฮะอันนี้เป็นสายเมน บล็อกพักสายก็จะเป็นบล็อกรับ ท่อเมนนะฮะ ท่อเมน เพื่อมา จอยกับ ท่อกราวไอ้ท่อของสายกราวนะครับ สายกราวเดี๋ยวเหลือปูนอุดนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวน้อง ผู้ช่วยเขาจะทำให้เจาะนะครับลืมใช้ปูนไปหลายจุดแต่ว่าลืมจุดนี้นะครับ ปักลงไปหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะฮะตอกลงไปนะครับ แล้วก็มา ร่วมกับ อ่า สายเมนอยู่บล็อกนี้นะฮะนี่นะฮะ อันนี้คือสายเมนนะครับ ที เอส ดับเบิลยู เบอร์สิบนะครับ อันนี้สายสีขาวนี่คือ สายกราวนะครับสายกราวถูกจ้ำไปให้ปั๊มนะฮะ ส่วนสาย น้ำตาลกับฟ้านี่เป็นสายลายกับ neutral ของ ปั๊มนะครับปั๊มตัวนี้นะฮะ มาที่บล็อกนี้นะฮะ แล้วก็ต่อด้วย ท่อ เฟล็กกันน้ำนะครับไปที่ปั๊มนะครับก็จะมีสายกราว ดึงมาจากบล็อกนี้แหละครับ ร้อยท่อแล้วตั้งบล็อกนะครับรับบล็อกเพื่อ จ่ายหรือรับสายไฟฟ้านะครับไปจุดต่างๆนะครับใช้บล็อกนะครับใช้บล็อกรับกระจายนะครับ ด้านบนก็จะเป็นบล็อกส่งไปที่หลอดไฟสองหลอดนะฮะ เป็นหลอดแสงสว่างสองหลอดนะครับแยกสวิตช์นะฮะ แล้วก็มาที่ กล่อง กันน้ำนะครับ กล่องกันน้ำก็จะมีปลั๊ก ปลั๊กให้หนึ่งตัวแล้วก็ มีสวิตช์หลอดให้สองตัวนะครับโดยแยก แยกสายนะครับแยกสายไฟกับ neutral นะฮะ ไม่ได้ใช้ร่วมกันนะครับใช้คนละเมนนะครับสายสว่างกับปลั๊กนะครับ ไฟฟ้าหลักที่มาจากการไฟฟ้าก็จะมาที่ตู้นี้นะฮะ ก็ต่อธรรมดาไม่ใช้ ไม่ได้เป็นตู้แบบที่มี กระดูดนะครับ ก็แยกลูกสะกิดเป็น อันแรกก็จะเป็นปลั๊กอันสองเป็นแสงสว่างอันสุดท้ายก็จะเป็นจ่ายไปให้ปั๊มน้ำนะครับ สายไฟที่จ่ายไปให้ปั๊มน้ำมันก็จะผ่านตู้เบรกเกอร์นะครับตู้เบรกเกอร์ก่อนที่จะเข้ามาที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ในการผสมไฟเพื่อจ่ายไปให้ตู้นั้นตู้นั้นจะเป็นตู้เบรกเกอร์สำหรับ เปิดปิดปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเป็นมิตซูบิชินะครับขนาดสามแรงนะครับ ไฟฟ้าหนึ่งเฟสซิงเกิลนะครับสองสองศูนย์ห้านะครับสามบาร์กว่าๆนะครับ ตรงนั้นแรงดันที่สูงขนาดนั้นอุปกรณ์ที่จะต้องติดตั้งก็จะเป็นพวกหน้าจานแล้วก็ นี่แหละฮะ ปะเก็นยางนะครับแล้วก็หน้าจาน เกลียว หลายๆจุดมีจุดหยดนะฮะ ส่วนใหญ่ ก็เลย ใช้เป็นหน้าจานจะดีสุดนะครับ ผ่านระบบกรองนะครับกรองสองนิ้วสี่ตัวนะครับอ้อเป็นท่อดูดสองนิ้วขยายเป็นสามนิ้วนะครับแล้วก็ส่งสองนิ้วขยายเป็นสามนิ้วนะฮะ ส่งขึ้นมา ทางดูดก็จะมี ตัวดูดปุ๋ยนะครับมาติดตั้งทีหลังนะฮะ มีหน้าจานนะครับน็อตร้อยอ่าแปดแปดตัวนะครับ ใช้กับใช้ร่วมกับ ตัว wire strainer หรือตัวดักทรายนะครับดักผงดักหอยนะฮะ แล้วก็เป็นตัวขยายทางดูดนะครับจากสองไปสาม สามเข้าสองนะครับ มาที่ ตัวจ่ายน้ำนะครับก็จะเป็นคอปั๊มนะครับแบบขยายสองนิ้วขยายเป็นสามนิ้ว แล้วก็ตัวกันสะเทือนนะครับ ข้อต่อท่อนท่อนสั้นหน้าจาน เขาเรียกอะไรอ่ะท่อท่ออ่อนท่ออ่อนนะครับ แล้วก็เกจวัดแรงดันน้ำแล้วก็มี ตัว air valve นะฮะแล้วก็มีตัวกันน้ำย้อนหรือ swing check valve นะครับ บายพาสโซนนี้ส่งขึ้นไปทางเขานะครับอนาคตจะทำแทงน้ำด้านบนเขารุ่นนะครับสูงขึ้นไปยี่สิบเมตรนะครับ บายพาสขึ้นไปไม่ผ่านกรองนะครับ ใช้วาล์วของคิสนะฮะนุ่มมือดีนะครับ แล้วก็มาเข้าระบบกรองก็ใช้วาล์วของคิสนะครับแล้วก็นี่นะครับเข้าระบบกรอง ตอนนี้แยกไปก็ยังมีท่อสำรองให้หนึ่งชุดยังไม่ได้ติดตั้งอะไรก็ให้ไว้ก่อนนะครับดีกว่าใส่ข้องอถ้าอนาคตเราใส่อะไรแล้วก็ไปจำเพิ่มตรงนั้น นะครับแล้วก็ใส่โซนย่อยไปอีกแปดโซนนะครับ อ่าที่ใช้จริงตอนนี้สองโซนนะครับโซนย่อย แล้วก็โซนหลักหนึ่งโซนใช้วาล์วคิสนะครับจ่ายไปสวนผลไม้ ท่อเป็นท่อ พี วี ซี หน้าสองนะครับหน้าสองนิ้วนะครับแล้วก็มาร่วมใช้ร่วมกับ ท่อหกสิบสามมิลชุดหนึ่งแล้วก็ห้าสิบมิลนะครับลดมาเป็นห้าสิบนะครับแล้วก็ส่วน เมนหลักก็จะที่ส่งไปสวนผลไม้จะเป็นท่อสามนิ้วนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับ Stub N Stub N พี อี นะฮะ ส่งไปให้โซนผลไม้สองไร่นะครับใช้ปริมาณน้ำเยอะนะครับก็จะเป็นท่อเก้าสิบมิลลิเมตร พี อี แปดสิบ พี เอ็น หก นะฮะชุดนี้นะครับ รวมถึงตัวนั้นด้วยเหมือนกันนะครับใช้ท่อเกรดเดียวกันส่งไปขึ้นเขานะครับ ที่ต่อไว้นี่ยังไม่ได้ใช้นะครับเอาอนาคตจะไปลงเรือนกับโรงเพาะชำนะครับอีกสามโซนนะครับ แก้ปัญหาในการเดินเปิดน้ำทั้งวันก็โดยการใส่ท่อเมนใหญ่ลงมาเก้าสิบมิลแล้วก็ กระจายน้ำออกไปด้วยท่อสองนิ้วนะครับท่อสองนิ้วขึ้นไปอีกแบ่งเป็นหกโซนนะครับเปิดทีละสามโซนได้นะฮะเปิดทีละสามโซนได้นะครับถ้าแดดแรงๆนะครับ ก็เปิดสองครั้งก็จบนะฮะ ยกเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์เบรกเกอร์ไฟฟ้าแล้วมาเปิดเครื่อง ยกเบรกเกอร์ปั๊มสุดท้าย ถ้าแดดแรงนะครับเปิดพร้อมกันได้สามโซนนะครับ เท่ากันทุกหัวนะฮะโซนนี้เพราะว่าต่อแบบขนานนะครับ กว้างขวางนะครับ มีพื้นที่เหลือเฟือนะครับแล้วก็มี เสียงน้ำไหล กลบเสียงปั๊มทำงานนะฮะ เสียงเครื่องกับปั๊มทำงานตอนนี้เป็นไฮบริดอยู่นะครับ เซตเป็นที่ระบบไฮบริดไว้นะครับ ยกเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์เบรกเกอร์ไฟฟ้า เปิดอินเวอร์เตอร์และค่อยยกเบรกเกอร์ปั๊มนะครับ ปิดโหลด off เครื่อง เอาไฟลง ขึ้นเขานะครับรอ อ่าสร้างถังเก็บน้ำข้างบนนะครับเพื่อจะจ่ายให้สวนด้านบนนะครับ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะครับยังไม่ได้ทำสวนนะฮะ ก็โหไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นไปที่โซนไผ่ไผ่แปลงเล็กนะครับไผ่แปลงเล็กใช้ท่อห้าสิบ อันนี้จะไปไผ่ไผ่แปลงใหญ่ใช้ท่อหกสามนะครับ อันนี้ก็คือโรงเรือนแล้วก็เพาะชำนะครับ ใส่ไว้สาม สามตัวนะครับ อันนี้ นั่นแหละครับส่วนผลไม้ อันนี้คันสะ คันสะด้าน ซ้ายขวานะครับ ด้านนี้ตัวนี้ ใต้คันสะอะโวคาโดนะครับ มีแผนว่าจะปลูกอะโวคาโดนะฮะ วาล์ว สามนิ้วเป็น ผีเสื้อนะครับ butterfly นะครับถ้าวาล์วสองนิ้วก็ใช้เป็น วาล์ว พี วี ซี ธรรมดานะครับ งานอื่นฝากสอน ไปแล้วนะครับ